ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม DWG TrueView นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีจากทาง Autodesk ครับ โปรแกรม DWG TrueView นั้นนะครับสามารถแสดงผลนะครับของไฟล์ DWG แล้วก็ DXF นะครับแสดงผลในส่วนของ สอง มิติและ สาม มิติครับ จะแสดงผลได้อย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถแก้ไขวัตถุที่อยู่ภายในไฟล์ได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับไม่สามารถเปิดไฟล์งาน AutoCAD ได้นะครับ อาจจะมีสาเหตุมาจากการทำงาน AutoCAD ต่างเวอร์ชันกันนะครับ เราสามารถมาแปลงไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ โดยไปที่ DWG Convert ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเพิ่มไฟล์ของเราเข้ามา จากนั้นเราก็เลือกเวอร์ชันครับ แล้วก็กด Convert ตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ DWG ที่สามารถใช้งานกับเวอร์ชันที่เรามีครับ ต่อไปนะครับสำหรับใครที่มี license ของ AutoCAD นะครับ สามารถใช้ Autodesk View Online แบบนี้ได้นะครับ โดยที่เราต้องมี Autodesk ไอ ดี ก่อนนะครับ และยังสามารถแสดงผลในส่วนของ สอง มิติและ สาม มิติได้อีกด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็จะเป็นไปตามแบบที่เราออกแบบนั่นเองครับ ยังแสดงผลในส่วนของสีและวัตถุที่เรากำหนดมานะครับและยังสามารถกำหนดนะครับทิศทางและมุมมองการมองได้นะครับ ผมมองว่า ค่อนข้างดีนะครับที่มีไว้ในการนำเสนองานในที่ประชุมหรือนำเสนองานให้กับลูกค้านั่นเองครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับที่เว็บ Autodesk ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ และคลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรอีกนะครับช่วย กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ